สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่เพิ่งหัดซ่อมผ้าเป็นช่างเย็บผ้าใหม่นะคะ ในกรณีที่เราเย็บผ้ายืดที่มีความยืดหยุ่นเยอะขนาดนี้นะคะ เราจะต้องเปลี่ยนเข็มจักรนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้าขวัญจะมาแนะนำเพื่อนๆและคุณแม่บ้านแก้ไขคอเสื้อยืดนะคะ เสื้อยืดตัวนี้คอกว้างแล้วก็คอลึกนะคะ ลูกค้าให้น้าขวัญแก้ไขเข้าทั้งหมดหกนิ้วเนาะเดี๋ยวมาดูวิธีทำค่ะว่าเราจะเอาเข้าแบบไหนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราเลาะทับคิ้วออกทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เลาะคอออกประมาณนี้นะคะ เราเลาะรอบคอออกให้ได้ลักษณะนี้นะคะ ตรงนี้เราไม่ต้องเลาะออกนะคะ เราเลาะแค่จุดนี้นะ อย่างนี้นะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเลาะแขนออกจากตัวเสื้อนะคะ ก่อนที่เราจะเลาะแขนออกจากตัวเสื้อทุกครั้งนะคะ เราต้องมาร์กไว้หนึ่งข้างนะคะ ว่าข้างไหนอยู่กับฝั่งไหนนะ พอเวลาเราเย็บกลับคืนเราจะได้ไม่ไม่เย็บผิดอะค่ะ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดเอาไหล่ขึ้นกันเลยค่ะ ลูกค้าให้เราเอารอบคอเข้าทั้งหมดหกนิ้วนะคะ เราก็วัดลงมาเลยนะคะหนึ่งนิ้วครึ่งนะหนึ่งนิ้วครึ่งคูณสองก็เท่ากับสามนิ้วแล้วนะคะสามนิ้วสองฝั่งก็เท่ากับหกนิ้วแล้วนะคะ เราก็วัดลงมาอย่างนี้เลยนะคะ อย่างนี้นะ พอเราวัดได้ขนาดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตัดเลยนะคะ เราตัดเหลือเผื่อเย็บไว้ประมาณหนึ่งตีนผีนะคะ ตัดอย่างนี้นะคะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะ วัดลงไปหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ ตัดเผื่อเย็บไว้ตรงที่หนึ่งตีนผีนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ อันนี้น้าขวัญมาแนะนำสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะคะ ที่เพิ่งหัดซ่อมผ้านะ เราก็เลื่อนคอหน้านะคะ มาตรงที่คอหลังอย่างนี้เลยนะคะ อย่างนี้นะ แล้วเราเอาเข็มหมุดกัดไว้ก่อนค่ะ แล้วเราก็เย็บเลยนะคะ เย็บตรงรอยที่เรามาร์กไว้ตรงที่หนึ่งนิ้วครึ่งนี้นะคะ พอเราเย็บได้อย่างนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปโพ้งตะเข็บไหล่ให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้นะคะเราเอาไปโพ้งมาให้ได้อย่างนี้เลยนะคะ รอบคอเอาเข้าทั้งหมดหกนิ้วนะคะ เราก็วัดเข้าไปสามนิ้วเนาะ เพราะว่าสามนิ้วคูณสองก็เท่ากับหกนิ้วแล้วนะคะ อย่างนี้นะ แล้วเราเย็บเลยค่ะ แล้วเราตัดผ้าส่วนเกินออกเลยนะคะ อย่างนี้นะ ตัดออกเลยนะ ตะเข็บอันนี้นะคะ ที่เราตัดไว้นะคะ เราแบะตะเข็บนะคะ แล้วเราก็จับประกบเหมือนเดิมอย่างนี้นะคะ ตรงคอวีตรงนี้นะคะ อันนี้คือจุดกลางหน้านะคะ กลางหน้าของคอวีด้านหน้านะ เราจับอย่างนี้เลยนะ แล้วเราก็มาร์กไว้ค่ะ อันนี้คือกึ่งกลางหลังค่ะ แล้วเราก็จับตะเข็บไหล่สองข้างนะคะ ชนกันอย่างนี้นะ แล้วเราก็ mark กึ่งกลางหลังไว้เหมือนกันค่ะพอเสร็จเรียบร้อยนะคะเราเอาจุดที่ mark รอบคอกึ่งกลางหลังนี้นะคะมาชนกันนะอย่างนี้นะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะแล้วเราเย็บเลยค่ะ พอเราเย็บรอบคอได้เสร็จเรียบร้อยอย่างนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราเดินทับคิ้วกลับคืนไปเหมือนเดิมตอนที่เราเลาะทีแรกนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทำแขนต่อเลยนะคะเมื่อกี้นี้เราเอาไหลลงหนึ่งนิ้วครึ่งเนาะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็ต้องเอาใต้วงแขนลงเหมือนกันนะคะถ้าเราไม่คว้านใต้วงแขนลงนะเราจะเอาแขนเสื้อมาใส่กับตัวเสื้อไม่ได้นะคะเพราะว่าขนาดมันจะใส่ด้วยกันไม่ได้นะเดี๋ยวมาดูวิธีค่ะเราเอาไหลลงมาหนึ่งนิ้วครึ่งใช่ไหมคะแต่ว่ารอบวงแขนเราไม่ต้องเอาลงถึงหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะเราเอาลงแค่หนึ่งนิ้วหนึ่งกระเบียดนะเพราะว่าพอเวลาเราโค้งตรงนี้ค่ะความกว้างตรงนี้มันจะมากกว่าที่เราเอาลงตรงนี้นะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเราก็อีกข้างหนึ่งมาทาบเลยค่ะ ก็จะได้ขนาดเดียวกันนะคะเดี๋ยวเรามาเย็บแขนใส่กับตัวเสื้อเลยค่ะ เราก็จับอย่างนี้นะคะจับมาประกบกันอย่างนี้นะคะค่ะอันนี้นะคะที่น้าขวัญให้ mark ไว้ทีแรกนะเพราะว่าพอเวลาที่เราจับมาเย็บนะคะเราจะได้ไม่สลับข้างอะค่ะที่เรา mark ไว้อะนะ แล้วเราก็เย็บเลยค่ะเดี๋ยวน้าขวัญแนะนำหน่อยนะคะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่เพิ่งหัดซ่อมผ้าเป็นช่างเย็บผ้าใหม่นะคะในกรณีที่เราเย็บผ้ายืดที่มีความยืดหยุ่นเยอะขนาดนี้นะคะเราจะต้องเปลี่ยนเข็มจักรนะคะอันนี้น้าขวัญใช้เข็มเบอร์สิบเอ็ดนะคะเพราะว่าถ้าใช้เข็มใหญ่นะจะทำให้ผ้าขาดนะคะ พอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วออกมาก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ คอก็จะเล็กลง หก นิ้วนะคะ อันนี้ลูกค้าให้น้องขวัญทำทั้งหมด สอง ตัวเนาะ ออกมาก็จะเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นสีขาวมองไม่ค่อยเห็นน้องขวัญก็เลยใช้สีแดงทำให้ดูเนาะค่ะ คลิปนี้น้องขวัญก็แนะนำเพื่อนๆและคุณแม่บ้านแค่นี้นะคะ ยังไงอย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องขวัญด้วยเนาะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องขวัญด้วยนะคะ คลิปนี้น้องขวัญสวัสดีค่ะ